เพื่อนเป็นบ้าอะไรไม่รู้
โอเคนะครับก็เมื่อกี้ โอ้ยเซ็งเป็ดนะเมื่อกี้
มันจะรู้
โอเคเราสิบสองแล้ว เล่นคนเดียวมาตลอด มาก็โดนบ้างฮะราคาแกหมดเลยมา ไหนอะ ไหนนี่เปล่าวะ ไอ้ลูกเจอแล้ว มา บุบบุบบุบ ฆ่าตายหมดเลย มันอีนักวิ่งจุดจ้าตาจ้าตา นี่เนี่ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  ไปนะเว้ย เดี๋ยว ลูกลูกกระสุนเหลือสี่ สู้แล้วไป ทิวทิวออกไป โอเค ราคาสองร้อยหกโอ้โห
ใครอะ
เพิ่งเคยเยอะขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย เกิดทั้งข้างล่างทั้งข้างบน เล็งนี่ก่อน มาดิ กากบอท โอเค
ชอบชายคนนี้มากเลยอ่ะ
ไม่ไหวแน่เลย
อย่างเงี้ยแชทมันพูดก็ตลกเลย
มาเลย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 มาอูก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 า อ่ามามามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาใครมาเฮ้ยมาจากไหนนี่แกเนี่ยฮะ มาจากไหนโอ้ยมาเดินไม่ได้วะ ยิงมัน มันแกไม่ตายเลยอะ บอกเลยดิ มันแกไม่ตายเลยอะ อืมตายแค่ตัวเดียวเอง บล็อกจัดการ บล็อกจัดการ อะชะอะชะอะชะ
เออมาฆ่าก่อนเนี่ยเขาเขาพูดหัวเราะมันเบาโคตรตลกเลย
เออ
อือ
ไอ้ช้างแบบที่มันเป่าปีอะเป่าแบบ
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองฟังเสียงแล้วโคตรปัญญาอ่อนเลยช้างมันก็
อืม
ไอ้ช้าง ไอ้บ้าได้ยินเหรอเอี้ยไม่รู้อะ
อืม
โคตรตลกเลย บ้าอะไร
สงสัยเป็นไอ้ภูมิ
เอาละ ไม่ไหวแน่หนีก่อนหนีก่อน ทำเหมือนราวสิบ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดโอเค หนีครับหนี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 โอ้โหดูดูราคาที่สองสองสองวะเท่มากวะอัดเท่วะอัดอัดเท่ ดูนะเว้ย เออดีไม่เจ็บ เลือดเหลือสิบไอ้ยะ เลือดเราเลือดเรานี่ก็ช่างเยอะเหลือเกิน
ก็ได้ยิง ตามหัวกู
เราสิบเราสิบห้าคือตรงไหนบ้างอะ
เดี๋ยวข้างบนและข้างล่างด้วย
โอเคนะครับ ไม่ยอมแพ้มาเลยกากายอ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  เราเป็นสายยอนะครับ รีบฆ่าตายให้หมดเลย มีบอลลูนบอลลูน
อยู่แล้วอยู่แค่ไม่เข้าเลย
โอ้ยเน็ตกากอีกแล้ว
ผมไม่รู้เหมือนกัน
โอเคเอาใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าจะหายหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปตอนที่ลาวเยอะๆเลยโอเคไม่แน่ใจว่าเน็ตกากไหม ผมขอ โอเคครับตอนนี้ก็เราสิบแปดแล้วนะครับโอ้จะไหวไหมเนี่ย เกิดเกิดจากไหนบ้างเกิดเกิดจากข้างบนใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โหเดลดากอนโอ้โหเดลดากอนโอ้โหเดลดากอน
โอ้หนีหนีหนี ตายซะงั้น ก็ฟื้นคืนชีพต่อนะครับ ไม่ต้องให้ยอมแพ้ ความยุติธรรมจะ เรื่องเรื่องกีฬาเชียงรายเข้าไปเข้าไปเข้าไป ถ่วน โอ้ยยิงมายิงมายิงมายิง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 ก็ยิงยิงกามากเลยว่ะ โอ้ย ลาวสิบเก้าจะไหวไหมวะ
อะไรอยู่ๆชาร์จเข้าไม่เข้าตรงนี้ เป็นบ้าอะไรไม่ใส่ได้
ต้องหลักสิบเก้าจะเกิดแต่ข้างบนใช่ไหม
อืม
โอเค มา ชิบหายแล้วไม่น่าพูดเลย ไม่พูดอะไรมันก็มาเลย รีโหลด หน่อย
อืมอืมรักพี่มากเลย
อืมเข้าเลย คนที่
เอ้ยอย่ามาอย่าเพิ่งตามมา
คน
หนีก่อนอุ๊ย ฮู้ฮู้นี่นี่เฮ้ย โอ้โห มันคิดเราเป็นของเล่นใช่ไหมเนี่ย ฮะ อย่าคิดเราเราเป็นของเล่นของแกนะเว้ย โอ้ยเดี๋ยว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 โอเค อาร์ พี จี หนึ่งลูก นี่คืออะไรนี่คืออะไร ไอ้ศัตรู ยิงผ่านได้หมดเลย แล้วก็ลง เจ็บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูหนังสือก่อน มา หมดเลยกากเฮ้ย บอสบอสนะตายไปแล้วโอ้โหกาก ไปแล้วเรายี่สีจะมีบอสเฮ้ยจะสู้บอสได้ไหม ก็ติดตามชมได้ในใน ครีเอชั่น
คลิปต่อไป
คลิปนี้แหละ ก็มาลองดูกันเลยไม่แน่ใจว่าจะ จะตายไหมเนี่ยนั่นไงนั่นไง ไอ้บอสบ้า นี่ออกไป ยี่น่าเกลียดอัปลักษณ์ว้าขอโทษครับ ไม่น่าพูดอื้อยิงมันยิงมันยิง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 ไอ้จะมีหมาบ้าอีกว่าเกลียดไอ้หมาบ้าที่สุดเลย ยี่ขยะแขยงหมา หมาขี้เลือนไม่อาบน้ำมาห้าปี ยี่ยิงหมาก่อน ยิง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 หมาให้ตายเลย ผมวิ่งนะโว้ย
ฆ่าจระเข้ตัวใหม่ไป
วิ่ง วิ่ง ฮะ อะไรไม่โต
ฆ่าจระเข้ตัวใหม่
เออวิ่งหนี
อุ้ยชาร์จเข้าไม่เข้านะ เออ เออเดี๋ยวพี่ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ
เฮ้ย
ต้องผ่านชาร์จแน่เลย
ระเบิดคลั่งโอเค
โอ้โหชาร์จโคตรหลวมเลยทีนี้
ก็ damage แรงขึ้น โอ้ย ไปประตูฮึดโอ โอเค เพิ่ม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 
โอ้ระเบิดซัมเมอร์
ลองเอาระเบิดซัมเมอร์ตีตีเองเลยดิ ลองตีของลองลองคู่ลองควงหัวซัมเมอร์ตีใส่เองดิทีเดียวตายปะ
ฮะ ห้าห้าร้อยทีตาย
เออ
อืม
หมู
ก็จะโม้
หมู
ก็เหลือนิดเดียวแล้วพวก monster
บาเลตกึ๋ยรู้จักบาเลตกึ๋ยไหม
ไม่รู้จัก มันไม่ขี้โกงหมดฐาน
เย้ ย
ก็บอกว่าจะฆ่าได้ไม่แย่หมดเลยบ้าง ไอ้ ไอ้
เออนี่เว้
ไอ้หาสินนั่น
อ๋อดีเฮดบอลเมื่อกี้มันก็อยู่มันเข้าเอ้ยดีเฮดบอลมาเขาเขาขอเป็นเพื่อนนั้นทำได้
ย
แม่งลองกับจันลองกับตันแทนเขา
เอ้าเหรอ
เออ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออทำไม
เฮ้ย
มันชื่อ
ว่าว่าเขาเป็นหมวดโซโลไก่เขาบ้าเก้าห้ามาด้วยทีนี้เขาก็เป็นทีมขอมาเป็นเพื่อน
ชื่อปอนด้วย
ทีนี้เขาก็ไม่ได้ให้เปล่า เขาก็ไม่รู้เป็นเป็นประกันทีมเอง
ไอ้ไอ้หาสินนั่น
อือ
ลงโหวตดีไหมเนี่ยหวยเตก แย่งคนอื่นฆ่าเนี่ย
โอเคไม่แน่ใจจะตายไหมเนี่ย
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เออมันเป็นตีนไง มันต้องลงโหวตอยู่แล้ว
อื้อยิงหัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาอะไรนี่อะไรนี่ โดดอยู่แล้วแหละ โดดอยู่แล้วแหละโดดอยู่แล้วแหละโดดอยู่แล้วแหละ โดดลุมนี่หว่าเอา ลุมมาไอ้นั่นน่ะไอ้กากากนั่นน่ะ
เขาเคยรู้ไงว่าเป็นคนไทยเขาขอเป็นเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ปอนเลย
เริ่มไหมมา นี่แหละ โชคดีนะครับ โอ้ยยังอย่าเพิ่งมาตามตอนนี้ดิวะ ขอร้องเถอะ ไปไกลๆ ไป ไปสุด เรา
ไปสู่คติสุขเหรอ
ไป ไปสุดฟ้า ให้เราเป็นอาชีบาบา เอ็นนอยีอ
ไอซีไอซีบอบา
อะไร N R E อะ ไอ E อะ N ไอ N R E อะของเต้นี่คืออะไรอะ และ E U E A คืออะไรช่วยแปลหน่อยนะ
เอ้ยตก
ใครมันยิงนักหนา
อืมยิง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 
ระเบิดสักที
เออเดี๋ยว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 ู
ด ที่นุ่มบ้าไก่เกียน
ไอ้เกยเอ้ย
อันนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ชาร์จไม่เข้าอะไรของมันวะ
เฮ้ยมันมันตายแล้ว
ใช้สายแน่นอน เออดี
กากมาก
อะไร
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
วะ เพลงบ้องเพลงบ้อง
นี่เราฆ่าบอสได้ ว้าวว้าว เย่เราเทพเว้ยเราฆ่าบอสได้เย่ ดูสิ ฮู้เราฆ่าบอสได้ได้
เดี๋ยวเดนได้เลเวลสี่มาแทน
พี่โต้ง
โอ้ย
พี่โต้งนี่คือผลจากการฆ่าบอสได้
เด็กมะโป อุ้ยทำไมได้แค่ระดับ A อะ นั่นสองแสนบ่ ใช่ป่ะ
ฮะ
สองแสนบาทนะ
ไม่รู้ตั้งแต่ถึงตั้งแต่ราวที่สิบเอ็ดถึงราวที่ราวยี่สิบเลยอะ
ไม่รู้
เออระดับเออุ้ย น้อยแน่ มั่วสุ
โอ้โหมี
มั่วสุ
ไปแล้ว
นั่งโง่ตุย
โอเคจบแค่นี้ก่อนเลยนะครับ
เหลือกุหลาบเหลือกุหลาบ
ใครวะเนี่ย
อยากอยู่อยากอยู่เคนเดเองได้ไหมอะ
เหลือกุหลาบ ไม่ได้
บาย